รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันอังคารที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ปุ๊กและน้องๆทีมงาน Farm Channel ทุกคนค่ะนำเรื่องราวข่าวสารดีๆทางด้านการเกษตรมาฝากนะคะ วันนี้ทุกช่วงของรายการต้องบอกเลยว่าน่าสนใจค่ะ แต่ว่าในช่วงแรกนะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ดร.วินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมลงพื้นที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกเมลอนบ้านหนองคางตำบลแจงงามอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับการจัดสรรที่ดินเพื่อทำเกษตรและอยู่อาศัยดร.วินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุขกล่าวว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกเมลอนบ้านหนองคางแห่งนี้ถือว่ามีการรวมกลุ่มที่เกิดความเข้มแข็งเป็นอย่างมากมีการบริหารจัดการสมาชิกภายในกลุ่มได้เป็นอย่างดีทำให้เกิดเป็นกลุ่มผู้ปลูกและรวบรวมเมลอนเพื่อจำหน่ายส่งให้กับโมเดิร์นเทรดและส่งให้กับผู้ส่งออกต่างประเทศนายอำนาจแตงโสภาเกษตรกรผู้ปลูกเมลอนในเขตปฏิรูปที่ดินกล่าวว่าตนได้รับการจัดสรรที่ดินจากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินสุพรรณบุรีและได้ทำการเกษตรโดยเริ่มจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวแต่เมื่อไม่ประสบความสำเร็จจึงหันมารวบรวมกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่และหารือเพื่อการปรับเปลี่ยนพื้นที่มาปลูกเมลอนในโรงเรือนซึ่งมีผลผลิตส่งภายในประเทศและต่างประเทศต่อบริษัทมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตันต่อเดือนโดยจำหน่ายในราคา สี่สิบห้าถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมและในส่วนที่ตกเกรดพ่อค้าแม่ค้ารับไปจำหน่ายแบบปลีกและส่งทั้งแปรรูปและผลสดกระจายไปยังตลาดต่างๆทั้งนี้เลขาธิการสปก.กล่าวเพิ่มเติมว่าสปก.จะมีการผลักดันเพิ่มเติมให้แก่เกษตรกรในด้านมาตรฐานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของสินค้าและจำหน่ายได้ราคาที่สูงขึ้นรวมถึงการสร้างแบรนด์ของกลุ่มเพิ่มช่องทางการจำหน่ายเพิ่มมูลค่าเป็นของฝากจำหน่ายทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ต่อไป
นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเกษตรกรเนี่ยใช้ทั้งพื้นที่สปก.และพื้นที่นอกสปก.ในการปลูกเมลอนประมาณสามร้อยไร่นะครับมีเกษตรกรหลายสิบรายนะครับวันนี้ ด้วยความตั้งใจของผู้นำนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่จะเข้ามาเรื่องของการเริ่มต้นการปลูกเมลอน มีการลองผิดลองถูก มีการติดต่อเรื่องของการเชื่อมโยงตลาด อันหนึ่งที่เราพบก็คือเรื่องของการพัฒนาตัวคุณภาพของสินค้าเนี่ยวันนี้ต้องมีการพัฒนามากขึ้น นะครับเมลอนส่วนหนึ่งเราส่ง modern trade ได้ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องของการตกเกรดเราอาจจะต้องเข้ามาช่วยกันพัฒนายกระดับเรื่องของการผลิตเนี่ยให้มีความแข็งแรงมากขึ้น เพื่อให้จำนวน เมลอนที่ตกเกรดเนี่ยมีมีจำนวนน้อยลงนะครับเพื่อให้ทุนหรือว่ารายได้เนี่ยเขามีเพิ่มมากขึ้น
ก็ในส่วนของการเพาะปลูกเมลอนเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่าย ในการเพาะปลูกนะครับ แต่ในส่วนของพื้นที่เนี่ยเกษตรกรที่เนี่ยอยู่ในพื้นที่สปก.เป็นส่วนใหญ่ นะครับ ก็ใช้ประโยชน์กับ พื้นที่สปก.เนี่ยอย่าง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 ถูกต้อง ก็คือก็คือรู้สึกดีใจนะครับที่เราได้รับจัดสรรที่ดินสปก.ทำให้ให้เรามีที่ทำกิน นะครับ มีที่ทำกินที่ที่มั่นคง นะครับ ในส่วนสปก.เนี่ย เอาง่ายๆก็คือ เหมือน เหมือนเป็นพี่เลี้ยงอย่างดีให้กับเรา